เดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการชำผักหวานป่าแบบควบแน่นสำหรับวิธีการเลือกยอดเลือกยอดที่ไม่แก่จนเกินไปหรือไม่อ่อนจนเกินไปเราจะตัดให้มีความยาวประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เซนซึ่งเมื่อเราตัดแล้วเราจะได้ในลักษณะแบบนี้เราก็สามารถที่จะนำไปชำได้เลยสำหรับวิธีการทำนะครับให้เราเอาดินปลูกเนี่ยใส่แก้วหลังจากที่เรานำดินใส่แก้วเรียบร้อยให้เรามาเตรียมกิ่งผักหวานป่าตัวนี้ถ้าเกิดใบผักหวานป่าเนี่ยมีเยอะให้เราตัดออกให้เหลือประมาณสองใบเพื่อที่จะลดการคายน้ำของใบผักหวานแล้วก็ตัดอาจจะเอียงหน่อยเพื่อที่จะให้เขาเป็นปากฉลามแล้วก็สามารถที่จะแทงรากได้เยอะขึ้นขั้นตอนต่อไปให้เรานำมาเสียบลงกลางแก้วเลยแล้วก็ใช้มือกดให้แน่นอย่าให้เขาโยกจากนั้นให้เราใช้ถุงพลาสติกใสครอบอีกทีหนึ่งครอบเสร็จแล้วก็จะใช้หนังยางรัดรัดเสร็จเราควรที่จะดึงให้แน่นเพื่อทดสอบว่าเขาไม่หลุดแน่นอนทำให้ได้ในลักษณะนี้เก็บไว้ในที่ร่มอย่าให้โดนแสงแดดหรืออย่าให้ร้อนจนเกินไปจะใช้ระยะเวลาในการทำประมาณสองเดือนจากนั้นเราค่อยสำรวจดูรากแล้วค่อยนำไปปลูกถ้าเกิดมีรากงอกมาแล้วและค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วเนี่ยเราควรที่จะเปิดถุงครอบออกเพื่อให้เขาปรับตัวกับสภาพอากาศภายนอกถ้าเกิดยังไม่พร้อมปลูกเนี่ยให้เรานำไปใส่ถุงเพาะชำทำการชำต่อไปเราไม่ควรที่จะเก็บไว้ในแก้วนานจนเกินไปซึ่งวิธีการชำแบบนี้นะครับสามารถที่จะทำกับผักหวานป่าได้ทุกสายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นผักหวานป่ายอดเหลืองผักหวานป่ายอดเขียวก็สามารถที่จะนำมาทำได้เช่นเดียวกัน